ปวีณาสิงห์สระบุรี
รีครับ
สระบุรี
บุรี
ผู้หญิงในยุค New Era สำหรับวีนานะคะ อย่างแรกเลยคือ entertainment การใช้โซเชียลมีเดียนะคะ ให้เกิดประโยชน์ไม่ว่าต่อตัวเองแล้วก็ต่อคนอื่น อย่างที่สองคือมีความ elegant ในฉบับ Miss Universe อย่างที่สามเลยก็คือ empowering ใช้ story ของตัวเอง inspire คนอื่นได้ และสิ่งที่สำคัญที่สุดคือจะต้องเป็นคนกล้าพูด กล้าทำ แล้วก็เป็น leader ของสังคมค่ะ
สระบุรี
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 และคำถามคือ ในยุคปัจจุบันนี้ เทคโนโลยีอย่างหุ่นยนต์ และปัญญาประดิษฐ์หรือ เอ ไอ กำลังเข้ามาแทนที่การทำงานของมนุษย์มากขึ้นทุกวัน คุณคิดว่ามนุษย์ยังมีคุณค่าใดที่เทคโนโลยียังไม่อาจแทนที่ได้ และคุณคิดจะใช้คุณค่านั้นเพื่อนำพาตัวเองและสังคมก้าวไปข้างหน้าอย่างไรครับ เชิญครับ
ปฏิเสธไม่ได้ค่ะว่า เอ ไอ ในปัจจุบันมีหลายบทบาทมากๆ และมีมนุษย์ที่ใช้ เอ ไอ ในทั้งด้านดีและด้านเสียค่ะ สิ่งคุณค่าที่วีนาอยากจะนำเสนอเลยก็คือคุณค่าทางด้านจริยธรรมค่ะ วีนามองว่า เอ ไอ ยังถูกนำมาใช้ในด้านที่ผิดเยอะมาก ถ้าเราทุกคนปลูกฝังด้านจริยธรรมตั้งแต่เด็ก ประเทศไทยก็จะมีคอร์รัปชันน้อยลง มีแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่ผ่านจากการใช้ปัญญาประดิษฐ์น้อยลง และวีนามองว่าหากเราปลูกฝังในเรื่องของการศึกษาด้านจริยธรรม ให้กับคนทุกรุ่นทุกวัย ประเทศไทยจะเจริญก้าวหน้า และเราจะสามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างสันติสุข โดยที่ไม่มีอาชญากรรมทางด้านไซเบอร์ค่ะ ขอบคุณค่ะ
และท่านสุดท้ายสู่ top สาม ปีนี้ได้แก่ สระบุรี ในการประกวด Miss Universe ครั้งที่ เจ็ดสิบสี่ ในเดือนพฤศจิกายนนี้ หากคุณต้องการส่งข้อความสั้นๆ ที่สะท้อนถึงความเป็นไทยให้ผู้เข้าประกวด ได้รับรู้จุดเด่นของความเป็นไทย คุณจะพูดอะไรครับ
สิ่งแรกที่วีนาจะพูดเลยนะคะ ยินดีต้อนรับสู่เมืองแห่งวัฒนธรรมค่ะ ประเทศไทยมีประเพณีเยอะแยะมากมาย ที่สำคัญอาหารอร่อย คนยิ้มแย้มเป็นเมืองแห่งสยามเมืองยิ้ม เรายินดีต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกเพศทุกวัย และเรามีหับที่จะให้บริการทุกคนได้อย่างเต็มที่ มาเที่ยวประเทศไทยกันเถอะค่ะ เพราะคุณจะได้รับแต่ความสนุกสุขใจพร้อมกับรอยยิ้มกลับไปบ้านของคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
หนึ่งในร้อยเธอคือดวงดาวที่คอยนำทาง รอยยิ้มของเธอเปลี่ยนแปลงคืนวันเธอเหมือนฝันที่กลายเป็นจริง หนึ่งในร้อยเพียงเธอที่คู่ควรทุกสิ่ง เธองดงามจากในใจลึกซึ้งเธอคือหนึ่งในใจ หนึ่งในร้อยเธอคือดวงดาวที่คอยนำทาง รอยยิ้มของเธอเปลี่ยนแปลงคืนวัน เธอเหมือนฝันที่กลายเป็นจริง หนึ่งในร้อยเพียงเธอที่คู่ควรทุกสิ่ง เธองดงามจากในใจลึกซึ้งเธอคือหนึ่งในใจ เธองดงามจากในใจลึกซึ้งเธอคือหนึ่งในใจ เธอคือหนึ่ง ในใจ
And the new Miss Universe Thailand twenty twenty-five is Saraburi.
เพียงเธอที่คู่ควรทุกสิ่ง เธองดงามจากในใจลึกซึ้ง เธอ คือหนึ่ง ใน ใจ สวยกันกับความสวยร่าเริงสดใสใครๆชื่นชม
และนั่นหมายความว่า
กันมากมา
รองอันดับหนึ่งคือกรุงเทพมหานครครับ
ย งดงามดังจันทร์ฉายพร้อมพรายขอบ ฟ้า
And this is your new Miss Universe Thailand twenty twenty-five
ไม่คิดว่า จะมาได้พบเจอ เธอทำให้ความร้อน
with her first walk.
ใครเห็นก็ชื่นใจอยู่เสมอ
Absolutely stunning.
เธอสวยที่ความคิดจิตใจของ
Congratulations once again.
แต่งเติมความอ่อนหวานให้โลกนี้ เธอคือดวงดาวที่
และเราจะพบกันใหม่ปีหน้าครับกับ Miss Universe Thailand twenty twenty-six. My name is Matthew Dean. Thank you and good night, Universe. สวัสดีครับจักรวาล
เพียงเธอที่คู่ควรทุกสิ่ง เธองดงามจากในใจลึกซึ้ง เธอคือหนึ่งในใจ พ้นไปสุดขอบฟ้า หาไปสุดแดนไม่มีใครแทนเธอคนนี้ สร้างความสุขสดใสให้บนโลกนี้ใครทำดีเหมือนเธอ เธอทำให้ความร้อนกลับเป็นชุ่มเย็น ใครเห็นก็ชื่นใจอยู่เสมอ เธอสวยที่ความคิดจิตใจของเธอ แต่งเติมความอ่อนหวานให้โลกนี้ หนึ่งในร้อยเธอคือดวงดาวที่คอยนำทาง รอยยิ้มของเธอเปลี่ยนแปลงคืนวัน เธอเหมือนฝันที่กลายเป็นจริง หนึ่งในร้อยเพียงเธอคู่ควรทุกสิ่ง เธองดงามจากในใจลึกซึ้ง เธอคือหนึ่งในใจ หนึ่งในร้อยเธอคือดวงดาวที่คอยนำทาง รอยยิ้มของเธอเปลี่ยนแปลงคืนวันเธอเหมือนฝันที่กลายเป็นจริง หนึ่งในร้อยเพียงเธอที่คู่ควรทุกสิ่ง เธองดงามจากในใจลึกซึ้ง เธอคือหนึ่งในใจ หนึ่งในร้อยเธอคือดวงดาวที่คอยนำทาง รอยยิ้มของเธอเปลี่ยนแปลงคืนวัน เธอเหมือนฝันที่กลายเป็นจริง หนึ่งในร้อยเพียงเธอที่คู่ควรทุกสิ่ง เธองดงามจากในใจลึกซึ้งเธอคือหนึ่งในใจ เธองดงามจากในใจลึกซึ้งเธอคือหนึ่งในใจ เธอคือหนึ่ง ในใจ